ดีครับเพื่อนๆนี่ก็จะมาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการเดินป่านะครับ ว่าจะเดินป่าภูเขาหรือ ตามหมู่บ้านข้างทางปิกนิกตั้งแคมป์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ว่าจะพาเพื่อนมาหุงข้าวครับแต่ไม่ใช่หม้อหุงข้าวนะจะหุงวิธีไหนเรามาดูกันนะครับ ใช้เวลาที่เราขาดแคลนเวลา ที่โลกเกิด วิกฤตหรือเป็นการแก้ปัญหาฝึกแก้ปัญหานะครับ บ้านไม่จำเป็นต้องใช้หม้อข้าวใช้อุปกรณ์ที่เรามีก็หุงกินได้นะครับ เหมือนเดิมครับ ผ้าเต็นท์กันฝนที่ใช้ปูครับเต็นท์กันฝนแล้วก็ ขาดไม่ได้ครับมีดเดินป่านะครับเวลาเข้าป่าขาดไม่ได้มีด ก็ต้องใช้ในการตัดไม้ก่อไฟ ตัดฟืน หรือป้องกันตัวนะครับใช้ได้หมด เปทบ ซึ่งผมไม่ถนัดนอนเต็นท์นะครับเต็นท์ผมกลางกระโจมเป็นเต็นท์ฝรั่งผมนอนไม่เป็น ถ้าใครชอบนอนเต็นท์ก็ลองไปดูช่องของประหลัดครับประหลัดชวลิต นะครับเขาชอบนอนเต็นท์ฝรั่ง นี่ก็เวทอุปกรณ์ ปฐมพยาบาลเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่อุปกรณ์ป้องกันตัวครับปืนขาดไม่ได้เลยติดตัวตลอดเวลานะ ทิชชู่ กระดาษชำระใช้เวลาไหน เวลาที่คุณกินข้าวเสร็จคุณไม่มีน้ำคุณก็เนี่ยใช้เนี่ยเช็ด จานข้าว แล้วก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ ก็ เบ็ดตกปลานะครับใช้ในหาอาหาร เพราะทหารพรานเราไม่ว่าใคร เวลานอนก็ต้องเกาะติดลำน้ำลำห้วยนะครับไม่ใช่นอนครับเวลาทำกินเพราะต้องพึ่งพาน้ำนะครับ เวลาเดินป่าต้องเกาะติด ลำธารเกาะติดห้วย กินที่หนึ่งย้ายที่หนึ่งทำกินเสร็จเราก็ย้ายไปนอนอีกที่ใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัย หัวไฟครับจะเป็นไฟฉายก็ได้กระบอกก็ได้ ใช้เวลาคืนอย่างเดียว วันนี้อากาศ ก็จะพาเพื่อนๆไป นอนหุงข้าว ทดสอบการหุงข้าวด้วย ถุงพลาสติกที่ปกติผมก็ทำประจำนะครับ เวลาสอนเด็กรด.สอนอะไรผมก็ทำอยู่ เดี๋ยวนี้เนี่ยจะนอนที่หลังสวนนะครับ ที่ป่าไผ่มันได้บรรยากาศดี เดี๋ยวค่อยมีเวลา จะพาไป ทำเอาบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ให้สมมุติเราว่าเป็นป่าดงดิบก็แล้วกันนะครับเอาเป็นบรรยากาศ โอเคครับ ไปกันเลย
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนี่มีโอกาสมาประดิษฐ์ประดอยแล้วครับ นี่ก็จะมาทำการจุดไฟจุดชนวนด้วยมือถือนะครับ จุดไฟ ใช้เวลาไปเดินป่านะครับเวลาเราไปเดินป่าแล้วไฟแช็กเปียกน้ำเราไปกับเพื่อนสองคนบังเอิญมันเปียกทั้งสองคนนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ที่มีถ่านไฟฉาย ที่พกพาไป สายไฟแล้วก็ มือถือนะ แต่มือถือรุ่นใหม่ๆนี่ทำไม่ได้ครับมันแบน มันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับไม่สามารถจำได้ ผมไม่สามารถจำได้ต้องเป็นรุ่น เก่าแต่ให้ดี33แล้วก็ รุ่นกดปุ่ม แบตเตอรี่เขาจะใหญ่ทนแล้วก็สามารถถอดแบตออกมาจำได้ครับ ก็จะมีพวกนี้ แผ่นที่จำต่อวงจรไว้ สายไฟ เสร็จแล้วสีแยกสีออกครับ ก็พวกสำลีพวกรังนกกิ่งไม้แห้งที่เราจะมา ทำเป็นเชื้อเพลิง นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า จะจุดได้หรือเปล่านะครับ เอามาดูกัน